ประเทศไทยได้รับคำยกย่องทั่วโลกในฐานะครัวโลก โดยอาศัยความแข็งแกร่งของอุตสาหกรรมอาหาร ซึ่งเป็นผลพวงมาจากการมีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ฉะนั้นบรรจุภัณฑ์ที่ใส่อาหารจึงต้องมีมาตรฐานความปลอดภัยและคุณภาพสูงสุดเป็นอันดับแรก เราบริษัทเอเชียนโกลบอลโฮลดิ้งจำกัดหรือ เอ จี เอช ได้ถูกจัดตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ผลิตอาหารภายในประเทศและต่างประเทศ ที่ต้องการบรรจุภัณฑ์ชนิดอ่อนหรือ Flexible Packaging บริษัทเอเชียนโกลบอลโฮลดิ้งจำกัดหรือ เอ จี เอช อยู่ในเครือบริษัทโลหกิจรุ่งเจริญทรัพย์จำกัด หรือที่รู้จักกันในนาม แอล ซี ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายบรรจุภัณฑ์โลหะสำหรับบรรจุอาหารอันดับต้นๆของประเทศไทย เอ จี เอช ตั้งอยู่ในจังหวัดสมุทรสาคร ศูนย์กลางด้านการผลิตสินค้าอาหารทะเลสำเร็จรูป และเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ในการกระจายสินค้าไปยังจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ สินค้าหลักของเราแบ่งได้ตามลักษณะสินค้า ดังนี้ หนึ่ง Standing Pouch ซองตั้งได้ สอง Three Side Seal Pouch ซองซีลสามทาง สาม Roll Film งานประเภทม้วน ทั้งนี้ยังสามารถเพิ่มเติมคุณสมบัติให้กับสินค้า เช่น การทำ Hanging Hole การทำ Zipper Pouch หรือการทำรูปแบบซองต่างๆ เพื่อรองรับความต้องการของผู้บริโภค เราเป็น One Stop Service Provider โดยมีบริการดังนี้ บริการด้านข้อมูลสินค้า และการพัฒนาผลิตภัณฑ์ร่วมกัน บริการเชิงเทคนิค บริการสอบเทียบเครื่องมือวัด จากวิสัยทัศน์ของเราในการเป็นผู้นำด้านผู้ผลิตบรรจุภัณฑ์ชนิดอ่อน ทำให้เรามีความมุ่งมั่น พัฒนากระบวนการผลิตอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงสุด เพราะเราเชื่อว่าสินค้าที่ปลอดภัยและมีคุณภาพเกิดจากการควบคุมการผลิตที่ดี ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนการพิมพ์ การประกบฟิล์ม การกรอผ่าฟิล์ม และการขึ้นรูปซอง ด้วยอุปกรณ์ที่ถูกต้องทันสมัย รวมถึงการอบรมพนักงานให้มีความรู้ความเข้าใจในแต่ละขั้นตอนการผลิตอย่างเชี่ยวชาญ ถือเป็นหัวใจหลักที่เรายึดถือเสมอมา เราเร่งพัฒนาด้านเทคโนโลยีการผลิตและความสัมพันธ์ สร้างความร่วมมือกับซัพพลายเออร์ในส่วนต่างๆ และพัฒนาสินค้าให้สอดคล้องกับแนวโน้มความต้องการของตลาดทั่วโลก กระบวนการผลิตของเราประกอบไปด้วย ขั้นตอนการพิมพ์กราเวีย Gravure Printing เราใช้เครื่องพิมพ์ที่มีคุณภาพการพิมพ์สูง เหมาะกับสินค้าที่ต้องการความละเอียดและสวยงาม เพื่อให้มีความโดดเด่นจากคู่แข่ง สามารถพิมพ์ได้ถึง สิบ สี และเคลือบวานิชด้านนอกได้ ทำให้ชิ้นงานดูแตกต่าง โดดเด่นจากสินค้าอื่น ๆ ในท้องตลาด เราควบคุมคุณภาพการพิมพ์ ด้วยเครื่อง Viscosity Controller Spectrophotometer และ Vision System เพื่อให้มั่นใจถึงคุณภาพที่ดีตลอดการผลิต ขั้นตอนการประกบฟิล์ม Film Lamination เราเพิ่มคุณภาพให้กับฟิล์ม โดยนำไปประกบฟิล์ม หรือที่เรียกว่าฟิล์มลามิเนต โดยฟิล์มลามิเนตแล้วจะมีคุณสมบัติสูง ทนต่อแรงดัน แรงกดกระแทก สารเคมี กรดด่างเป็นต้น จากนั้นนำฟิล์มที่ลามิเนตแล้วเข้าสู่ขั้นตอน aging หรือการบ่มฟิล์ม ในตู้ควบคุมอุณหภูมิ ตามระยะเวลาที่กำหนด เราใช้ Temperature Recorder ในการบันทึกอุณหภูมิตู้ที่ใช้ aging ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขั้นตอนการกรอผ่าฟิล์ม Rewinding and Slitting ถ้าเป็นสินค้าประเภทม้วน และจะผ่าฟิล์มตามสเปคที่ลูกค้ากำหนด ส่วนสินค้าประเภทซอง จะผ่าตามหน้ากว้างที่ออกแบบไว้ และส่งไปขึ้นรูปซองต่อไป ขั้นตอนการขึ้นรูปซอง Bag Making การขึ้นรูปซอง เราสามารถผลิตซองหลายรูปแบบ เช่น Standing Pouch ซองตั้งได้ Three Side Seal Pouch ซองซีลสามทาง โดยสามารถทำได้ทั้งแบบเจาะ V cut O cut หรือเจาะแบบปีกผีเสื้อ ตามการใช้งานของลูกค้า อีกทั้งยังสามารถทำซองแบบติดซิป หรือ Zipper Pouch โดยใช้เทคโนโลยีการซีลแบบอัลตราโซนิกเพื่อเพิ่มความแข็งแรง ความสวยงามบริเวณซิป นอกจากนี้เรายังมีห้องปฏิบัติการทดลองที่ได้มาตรฐาน เพียบพร้อมไปด้วยอุปกรณ์การตรวจสอบ ทดสอบ และวิเคราะห์ เช่น การวิเคราะห์ Solvent Retention ผ่านเครื่อง Gas Chromatography การตรวจสอบคุณสมบัติของฟิล์ม Barrier เช่น เครื่อง โอ ที อาร์ และ ดับเบิลยู วี ที อาร์ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าผลิตภัณฑ์สามารถเก็บรักษาความสดใหม่ของอาหารได้ตลอดอายุการใช้งานตามมาตรฐานสากล AGH ได้รับการรับรองคุณภาพ บี อาร์ ซี Global Standard จาก เอส จี เอส Thailand อันเป็นระบบควบคุมคุณภาพระดับสากล ที่สอดคล้องและรองรับกับระบบ จี เอ็ม พี ของผู้ผลิตอาหารทั่วโลก ลูกค้าจึงมั่นใจได้ในคุณภาพของระบบการตรวจสอบ ระบบการสอบกลับภายในกระบวนการผลิตและการดำเนินการผลิตตามกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็น ยู เอส เอฟ ดี เอ และ European Standard เราให้ความสำคัญต่อการสรรหา ดูแล และพัฒนาศักยภาพของบุคลากรอย่างต่อเนื่อง มุ่งสร้างสรรค์วัฒนธรรมองค์กรที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์และเป้าหมายของบริษัท เพื่อก่อให้เกิดความยั่งยืนทางธุรกิจ รวมไปถึงความเชื่อมั่นของลูกค้าทั่วโลก ด้วยประสบการณ์กว่า สิบ ปีของ เอ จี เอช ในการผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์อาหาร เราเชื่อมั่นและพร้อมที่จะให้บริการลูกค้าได้อย่างครบวงจร ผ่านสินค้าและบริการที่หลากหลาย เราไม่หยุดนิ่งในการพัฒนาบุคลากร กระบวนการผลิตและเครื่องจักรด้วยความมุ่งมั่นอย่างต่อเนื่องและตลอดไป เชื่อมั่นในคุณภาพ พัฒนาสินค้าและบริการเพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับสังคมไปพร้อมกับเรา บริษัทเอเชียนโกลบอลโฮลดิ้งจำกัด